Okay, let's go.
ตำเลยครับทีนี้ หยาบนะครับไม่ต้องตำแหลกนะ จากนั้นนี่ เห็ด ใส่เข้าไปเลย นี่ใส่ผักเข้าไปเลยครับ
Okay, let's go.
น่ากินครับพ่อแม่พี่น้อง ตำเห็ดไข่นี่เห็ดไข่ นี่ โอ้โห สวัสดีครับครัวบ้านกลางกรุงวันนี้ มีเห็ดไข่อยู่ถุงหนึ่ง วันนี้อยากกินตำเห็ดไข่นะครับก็เลยจะเอามาจี่เอามาย่างที่จริงต้องก่อไฟย่างนะครับแต่ว่า ด้วยเวลา เลิกงานมาก็ไม่มีเวลา เราต้องย่างในกระทะเทฟลอนนะครับ นี่มันมีกลิ่นหอมนิดนึง แล้วเดี๋ยวก็คั่วไอ้พวกอะไรนะ พริกสด กระเทียมหอมแดง แล้วก็ตำนะครับกินกับข้าวเหนียวแซ่บอีหลีพี่พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยโอเคเนี่ยประมาณนี้ได้ละ นี่ เราก็ใส่จานไปเลย โอเค นี่ ร้อนเลยนะ นี่ ได้แล้วครับ ต่อไปก็จะมีนี่พริกสดกระเทียม ใส่ลงไปเลย คั่ว โอ้ คั่วให้มัน หอม นี่ รอแป๊บหนึ่งนะ นี่ เอาให้มันไม่ไหม้นะมันหอมๆเลย โอเค นี่ไหม้แล้วเนี่ย ประมาณนี้เลยนะ นี่ ใส่โคกเลย ตำเลยครับทีนี้ กลิ่นหอม หอมพริกหอมข่าตะไคร้ หอมกระเทียม พูดผิดพูดมั่วซั่วเลย ใส่ผงนัวเข้าไป ตำ ตำพอหยาบๆนะครับ ไม่ต้องตำแหลกนะ หลังจากนั้นนี่ เห็ด โอ้ ใส่เข้าไปเลย ทีนี้ก็ตำเลย ใส่ปลาร้านิดนึง ยิ่งกับข้าวเหนียวนะ มัน นี่ คน นี่ครับ นี่นะ ตำให้พอประมาณนี้ ไม่ต้องตำแหลก อย่างนี้ก็ปรุงเลย ผมจะใส่นี่เข้าไปนี่ น้ำปลาแดก จวดๆเลยครับพี่น้อง จวดครับ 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 นี่ นะ เดี๋ยวผักมาใส่แป๊บนึง นี่ใส่ผักเข้าไปเลยครับ นี่ โอ้โห น่ากินครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ ตำเห็ดครับ นี่ครับ ตำเห็ด ตำเห็ดไข่มั้งเนี่ย เห็ดไข่ นี่ โอ้โห กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ มาครับ โห แดดร้อนมากเลย ไม่ใช่แดดร้อน ร้อน อากาศร้อน นี่ตำเห็ด
Okay, let's go.
อื้อหือ ตำเห็ดไข่อร่อย ส้มตำ ส้มตำกุ้งสด ปลาหมึก หลายอย่าง อ่ะ มาดูใกล้ๆ นี่ เห็นไหม มาชิม ชิมเลยเนี่ย อ่ะ สุดยอด